โอ้
โอ้โหปลาอะไรมั้งเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
มาค่ะ มาดูรอบหลังนี้กันนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ โหมีให้ปลาเลย แต่ที่แน่ๆเห็นแล้วนะคะ มา เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย ว่าจะมีสักกี่ตัว อู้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  อ่า
โอ้ย
โอ้
โอ้โหปลาอะไรมั้งเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
ออกไปข้างนอก
โอ้ปลาอะไรนั่นน่ะ
นี่ด้วยโอ้โห
โอ้ย โอ้โหปลากด
เดี๋ยวเราจะเทรวมกันกับตรงนี้นะคะ อันนี้ของชาตีนะคะ
อืมดูปลากด โอ้ยไส้กำตึง โอ้โห
คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
ที่เราต้องปล่อยปลาเล็กนะครับเราไม่ได้สร้างภาพครับผมก็วิถีของเราคือ เราหากินอยู่ตลอด ทุกวันนะครับ ก็ตลอดมาสิบกว่าปีแล้วก็ ปลาก็ยังเหมือนเดิมก็มีพี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับว่าทำไมปลาที่นี่ถึงชุม ก็พวกผมไม่เอาปลาเล็กกันนะครับ ตัวไหนเล็กเราก็ปล่อยคืน เราจะเอาขนาดที่ว่าเราต้องการคือไซส์ใหญ่ครับผม ก็ถ้าสังเกตให้ดีนะครับตั้งแต่ที่เรากู้มา <laughs> ที่เรากู้มาก็ได้เยอะแล้วนะครับแต่เพียงแต่เราปล่อยคืนไปเกือบหมดดูตัวเลยเลย
โอ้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  โหดูนี่ดูนี่ของพี่พราน <laughs> ดูเขาปลานิลไซส์โต ไซส์เป็นกิโลเลยนะคะโอ
โตฟาหน้าแม่บ้านอีกอะ <laughs> โตฟาหน้าแม่บ้านอีก
้ ไปค่ะไปต่อค่ะ หมดเลย แทบไม่เจอ ลึก ลุก มีไม่เอ่ย อุ้ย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 มีนักนะ มีนักนะ
<laughs> โอ้โห
โอ้โห ละเอียดเลย
<laughs>
อันนี้รถเทปปล่อยเลย โอ้
อะไรอ่ะ หืม อะไร
ปลาช่อนสิ
ปลาช่อนตาย
ครับผม
เออ
โอ้มาลุ้นกันนะคะลองหลังสุดท้าย โอ้
โอ
โอ้้
ย
ย
เข้าไปได้ยังไงวะน่ะ
ดูว่า
<laughs> ไอ้สงก็ตัวก็เป็นกิโลอ่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห ตัวเบอเริ่ม เขาไปได้ยังไง ดูค่ะ มาค่ะ มาสรุปผลงานกันนะคะ อันนี้ของพี่พรานนะคะ นี่มีทั้งปลานิลปลากาย นี่ค่ะ ปลากระสงตัวใหญ่ รวมกันทั้งหมดนะคะ กู้ลอบของวันนี้ มันหมานเลย สุดยอดจริงๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนานาชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มันหมานค่ะ ดูค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ